สิ่งที่คน ให้ความสนใจให้ความนับถือ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ สร้างความประทับใจให้เขาอะเหมือนกับว่า พระลอ พระร่วงอะไม่มีตัวตน แต่ก็มีรูปปั้นเข้าใจปะ คือ เท่าที่เอ๋ศึกษามา ขุนช้างขุนแผนอะก็ไม่มีตัวตน พระลอตามไก่เนี่ยไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่มีแต่พระร่วงเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าพระร่วงเนี่ย ในตำนานพระร่วงอ่ะพระร่วงเป็นกษัตริย์สมัยสุโขทัยอาณาจักรสุโขทัยอ่ะมีมาก่อนอาณาจักรอยุธยาอาณาจักรสุโขทัยอ่ะมีระยะเวลาแค่215ปีมีกษัตริย์มา8พระองค์กษัตริย์ทั้ง8พระองค์เนี่ยก็มีการจารึกชัดเจนอะว่ามีพ่อมีแม่เป็นใคร ก็คือกษัตริย์ทั้ง8พระองค์เนี่ย มีแม่เป็นมนุษย์ไม่มีใครที่มีแม่เป็นพญานาคทีเนี้ย แต่ว่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะที่เอ๋เอาเรื่องนี้มาพูดก็คือว่า คือสิ่งที่คนเขาแบบ ชอบอะ แล้วมันได้ตังค์อะ คือสิ่งที่คนเขาชอบแล้วมันหาเงินได้อะเขาก็จะมาสร้างอะเหรียญหลวงปู่เข็ม คือเอกะจะสั่งอยู่นะ คือเรา ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามันไม่ได้ เรารู้ว่าหลวงปู่เข็มอะไม่ได้มีตัวตน แต่เราชอบเราก็อยากได้เนี่ย ขายได้มันขายได้นะไม่ใช่ขายไม่ได้คนชอบอะเยอะเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่คนชอบอะมันก็เลยมีคนเอาไปทำเป็นรูปปั้น ในงานฮาโลวีนในห้างเนี่ยอะ ในห้างเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ คนดูแลสถานที่อ่ะเขาอยากจะสร้างแลนด์มาร์คหรือสร้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำรูปปั้นหลวงปู่เข็มอ่ะขึ้นกลางห้างในงานฮาโลวีน เรียกให้คนมาเข้าห้างไงเขาก็เลยทำเป็นรูปปั้น ใช้อุปกรณ์ที่ว่าหาได้ง่ายๆก็คือเอาผ้าเอาจีวรอะมาไหม้ไฟแล้วก็ห่ม ถามว่าตำนานหลวงปู่เข็มมันมาจากไหนอะ ตำนานหลวงปู่เข็มอะก็มาจากโกติ มาจากวงการตลกตำนานหลวงปู่เข็มอะมาจากวงการตลกเพราะว่าโกติกับ เท่งเถิดเทิง คลิปนั้นอะคนดูทั่วประเทศ ไม่ต่ำกว่า20ล้านครั้ง คลิปหลวงปู่เข็มลุยไฟอะ เป็นคลิปที่ดังมาก ประมาณปี 2562 เนี่ยคลิปหลวงปู่เข็มลุยไฟอะดังมาก คนดูไม่ต่ำกว่า20ล้านครั้งอะ ทีเนี้ยทางห้างอะเขาก็เลยเอาไปทำเป็นรูปปั้นในงานฮาโลวีนให้คนมาเดินห้าง ถามว่าทุกคนรู้ไหมว่าไม่มีตัวตนรู้ ทุกคนรู้ว่าไม่มีตัวตน วัดชื่อเขาอีโต้อะไรนะวัดเขาอีโต้ วัดเขาอีโต้ไม่มีหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มที่ตายตอนลุยไฟอ่ะไม่มี หลวงปู่เข็มที่ตายตอนลุยไฟไม่มีวัดเขาอีโต้ขว้างเป็ดไม่มีแต่คนก็ ชอบไงคนก็ฮือฮาหลวงปู่เข็มก็ไปคนฮือฮาหลวงปู่เข็มอ่ะก็ไปเดินห้าง เพราะว่าช่วงปี62เนี่ยทางห้างเขาทำเป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์แลนด์มาร์กอะให้คนไปเที่ยวในงานอะ ก็คือเขาก็ไหว้เนี่ยถามว่าไหว้เนี่ยไหว้อะไรอะ ก็คือ ไหว้เอาฮาก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นหลวงปู่เข็มเนี่ยเป็นพล็อตเรื่องมาจากวงการตลกไม่มีตัวตน ถามว่าทำไมเราอยากได้เพราะว่า ตรงด้านล่างเขาเขียนนะแบบ มันเหมือนเป็นของที่ระลึกที่มันเป็นของที่ระลึกที่ว่าคนดูคลิปนั้นแล้วเขามีความสุขแล้วเขาอยากจะได้เป็นที่ระลึกอ่ะมันเหมือนเป็นของที่ระลึกที่เขาดูแล้วเขารู้สึก กูดูแล้วกูมีความสุขกูอยากเก็บเป็นที่ระลึกอ่ะก็ใต้คลิปมันเขียนไว้เลยนะอะไรนะเดินแบบก็คือใครที่ไม่เคยดูคลิปนี้หาดูได้ใน Google นะใน YouTube ใน Google ใน YouTube มีนะ ใน Facebook ใน YouTube ใน Google ใน IG เนี่ย พิมพ์คำว่า หลวงปู่เข็ม วัดเขาอีโต้วัดเขาอีโต้ขว้างเป็ดอ่ะ ก็คืออะไรเนี่ยก็คือประโยคด้านใต้เนี่ยมันก็เป็นประโยคที่มาจากในคลิปที่โกติไงคือคลิปนั้นอ่ะเอดูหลายรอบมากเลยนะมันขำอ่ะยังโหลดลงยังเอามาโหลดลงใน Facebook เลยเพราะว่าเราชอบมันติงตองดิ คลิปนั้นคนดูเยอะมากเลยนะคลิปที่ โกติอ่ะ คลิปนั้นอ่ะมันติงตองอ่ะ มันก็เหมือนรูปปั้นนางเงือกอ่ะก็คือว่าคนที่เขาทำรูปปั้นนางเงือกเนี่ยเขาก็ ทำเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีไงทำเป็นแลนด์มาร์กไงรูปปั้นนางเงือกรูปปั้นนางเงือกในอิตาลีเนี่ยเขาก็ทำเป็นแลนด์มาร์คให้ คนไปดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยยังมีรูปปั้นผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณี รูปปั้นมีรูปปั้นนางเงือกมีรูปปั้นผีเสื้อสมุทรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำแบบ ก็คือทำเป็นแลนด์มาร์คทีเนี้ยคือว่าตัวเราเนี่ยคืออยากจะบอกอะว่า คือเราคิดว่าพระร่วงอะไม่มีจริง เพราะว่าเราศึกษาดูหลายๆอย่างแล้วอะ ขุนช้างขุนแผนน่ะนักวิชาการเขาก็บอกว่าไม่มี เป็นเรื่องแต่งหมดเลยพระร่วงพระลอเรื่องแต่งหมดเลย มันก็เหมือนเรื่องเจ้าหญิงเงือกน้อยเนี่ยเรื่องแต่งก็คือว่าสิ่งที่คนน่ะเขาชอบอ่ะเขาก็เลยมีความแบบ คือเขาชอบของเขาอ่ะเข้าใจไหมสิ่งที่คนชอบอ่ะ เขาก็เลยเอามาทำเป็นรูปปั้นเอามาทำเป็นเหรียญมีบางคนห้อยเหรียญอ่ะ เวลาใครถามอ่ะว่าทำไมต้องห้อยโดเรมอนเขาก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อโดเรมอนเพราะว่าเขาโตมากับโดเรมอน เขาโตมากับโดเรมอนเขาก็เลยทำเหรียญโดเรมอนนะห้อยคอแล้วเวลาใครถามก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อโดเรมอนแล้วก็มีร่างทรงบางคนน่ะทำเป็นโดเรมอนปลุกเสก ละเมิดลิขสิทธิ์นะ มีร่างทรงบางคนน่ะทำพระโดเรมอนปลุกเสกเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ภาพการ์ตูนโดเรมอนของคนญี่ปุ่นเขาก็ทำเป็นล็อกเก็ตโดเรมอนเนี่ยแหละเรามาปลุกเสกถามว่าโดเรมอนมีจริงไหมโดเรมอนไม่มีจริง พระร่วงพระลอก็ไม่มีจริงเป็นเรื่องแต่งหมดเลย ยิ่งขุนช้างขุนแผนเนี่ยนักโบราณคดีอ่ะเขาศึกษาไปลึกมากเลยนะเขาศึกษาไปว่ากษัตริย์ในสมัยอยุธยามีใครบ้างที่ว่า มีประวัติแบบนี้กษัตริย์ชื่อนี้มีจริงไหม แล้วก็ มีใครบ้างที่ว่า ถูกสั่งลงโทษแบบนี้ซึ่งมันไม่มีไง มันเป็นเรื่องแต่งขึ้นน่ะซึ่งคือ เขาสันนิษฐานนะว่า เรื่องพวกนี้มันเป็นนิทานพื้นบ้านที่คนสมัยก่อนแต่งขึ้นซึ่งมาจากหลายพื้นที่ นิทานบางเรื่องอ่ะนิทานพื้นบ้านบางเรื่องน่าจะมาจากอยุธยานิทานพื้นบ้านบางเรื่องอ่ะน่าจะมาจากทางอีสาน นิทานพื้นบ้านบางเรื่องน่าจะมาจากทางภาคเหนือ อย่างเรื่องพระลออ่ะก็มาจากทางภาคเหนือ ปลาบู่ทองเนี่ยน่าจะมาเป็นของอยุธยาเลย ปลาบู่ทองเนี่ยน่าจะของอยุธยาเลยเพราะคนอยุธยาเนี่ยชอบจับปลาเพราะว่าแม่น้ำเป็นเกาะกลางอะแม่น้ำไหลผ่านรอบ แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่ากลางด้วยแล้วทีเนี้ย ตัวอุทัยเทวีน่าจะมาจากทางอีสานหรือไม่ก็ทางเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่ว่ามันมีคนสิ่งที่คนแต่งนิยายขึ้นมาเนี่ยแล้ว เมื่อมีคนแต่งนิยายขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าคนคนนั้นเขาชอบอ่ะ สิ่งที่เป็นโลกในนิยายอ่ะแล้วคนชอบมากๆอ่ะเขาก็จะมาทำเป็นแลนด์มาร์กไง สิ่งที่มันเป็นนิยายแล้วคนชอบมากๆเขาจะมาทำเป็นแลนด์มาร์กอ่ะ อย่างรูปปั้นพินอคคิโอรูปปั้นนางเงือก รูปปั้นนางเงือกในต่างประเทศก็เยอะนะรูปปั้นนางยักษ์รูปปั้นนางเงือกรูปปั้นนางเงือกในอิตาลีรูปปั้นนางเงือกแถบที่เป็นเกาะเมดิเตอร์เรเนียนนะเยอะรูปปั้นนางเงือกแถบทะเลอ่ะเยอะแม้แต่กาแฟอ่ะ ก็ยังทำเป็นรูปยังทำเป็นสัญลักษณ์นางเงือกสองหางเลย เพราะว่าเขาต้องการให้คนเนี่ยมากินกาแฟเขาเยอะๆเลยเอาสัญลักษณ์เป็นนางเงือกเพราะนางเงือกเป็นสัญลักษณ์ของความมีเสน่ห์ นางเงือกเป็นสัญลักษณ์ของความมีเสน่ห์ คือสิ่งที่มันไม่มีจริงอ่ะบางครั้งอ่ะเขาก็ เอามาทำเป็นสิ่งที่มันให้คนบูชาสิ่งที่ไม่มีตัวตนจริงอ่ะสิ่งที่ไม่มีตัวตนจริงอ่ะ ถ้าชาวบ้านเขาชอบอ่ะเขาก็จะถือว่าสิ่งนี้มีตัวตนจริงเขาก็จะทำเป็นศาลให้คนไหว้ให้คนเคารพบูชาอย่างบุญเพ็ญหีบเหล็กอ่ะมีจริง เพราะว่าบุญเพ็ญหีบเหล็กอ่ะเป็นคนยุครัตนโกสินทร์ ใต้ศาลยังมีหีบเหล็กเป็นหีบศพอยู่เลย คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้ในทุกวันนี้ บางทีก็ไม่มีตัวตนบางทีก็มีตัวตนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้ในทุกวันนี้ บางทีไม่มีตัวตนบางทีก็มีตัวตนบางทีก็ไม่ควรกราบเพราะบุญเพ็งหีบเหล็กบุญเพ็งหีบเหล็กเป็นหมอผีเป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่าหันศพผู้หญิง ตอนเด็กเราเคยดูอะเรื่องบุญเพ็งหีบเหล็กมันฆ่าผู้หญิงแล้วมันก็จับผู้หญิงอะ หั่นฆ่าหั่นศพแล้วก็เอาศพเนี่ยใส่หีบเหล็กแล้วเอาถีบลงแม่น้ำแล้วบุญเพ็งหีบเหล็กเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นหมอผีนะแล้วเขาก็มาบวชแล้วก็มีพวกคาถาอาคมอะไรพวกเนี้ยแบบแกร่งมากอะเป็นแบบจอมขมังเวทเลยอะ คือบุญเพ็งหีบเหล็กอะมีตัวตน แต่ถ้าถามว่าจะให้เราไปไหว้ไหมไม่ถ้าถามว่า จะให้เราไปด่าเราก็ไม่กล้าเหมือนกันเรากลัว แต่ถามว่าเราเชื่อว่าบุญเพ็งหีบเหล็กอะ ที่ทางวัดเนี่ยเขาทำศาลให้อะเพราะว่าคือเขาอยากให้แบบวิญญาณอะมีที่อยู่ไงไม่อยากให้วิญญาณเร่ร่อน อยากให้วิญญาณอะมีที่อยู่ไม่อยากให้วิญญาณนะเร่ร่อนแต่เราก็คิดนะว่า มันผ่านมาหลายปีอะบุญเพ็งหีบเหล็กเขาไปเกิดแล้วมั้งอะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยเราก็มานั่งคิดนะว่าดวงวิญญาณบางดวงอะถ้าเขาตายโหงอะวิญญาณเขาจะไม่สงบพอวิญญาณเขาไม่สงบเขาก็จะวนเวียนอยู่บนโลก เช่นดวงวิญญาณของซีอุย เราเชื่อว่าดวงวิญญาณของซีอุยเนี่ยเขาอะตายไม่สงบดวงวิญญาณเขาก็เลยวนเวียนอยู่บนโลก แล้วดวงวิญญาณของเขาเนี่ยเพิ่งจะกลับขึ้นสวรรค์น่ะก็หลังจากเผาศพแล้วเราเชื่อว่าซีอุยเนี่ย ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยเพิ่งจะขึ้นสวรรค์เราเชื่อว่าดวงวิญญาณของซีอุยอ่ะไม่สงบ ไม่สงบก็วนเวียนอยู่บนโลกเนี่ยแหละวนเวียนอยู่บนโลกแบบไม่สงบอ่ะ เพราะว่าเขาถูกใส่ร้ายจนตายไง ถูกใส่ร้ายจนตายถูกเอาไปสร้างเป็นหนังหนังดังด้วยสนุกด้วยตอนเด็กกลัวชิบหายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกแค่นี้นะคะว่า คือสิ่งที่เราเชื่อว่ามันมีจริงอ่ะบางทีมันก็ไม่มีจริงหรอกแต่มันเป็นที่ว่าคนเขา เขาชอบของเขาอ่ะเขาอยากจะสร้างอ่ะเข้าใจปะ อย่างหลวงปู่เข็มอ่ะใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละว่ามันมาจากวงการตลกหลวงปู่เข็มไม่มีตัวตนแต่คนที่เขาชอบอ่ะ เขาก็อยากจะได้ของที่ระลึกอ่ะเขาก็เอาไปทำเป็นพระห้อยคอเอาไปทำรูปปั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ไง มันก็เหมือนนิยายนางงนางเงือกอะแหละ มันก็มีรูปปั้นนางเงือกอยู่เยอะแยะ ก็คือว่ามันเป็นจินตนาการของคนแต่งนิยายไงที่ว่าคนน่ะชอบแล้วคนที่อ่านแล้วชอบเขาก็เลยเอาไปทำเป็นรูปปั้นแบบกลายเป็นว่า พระร่วงอ่ะพระร่วงพระลอก็เลยกลายเป็นว่ามีตัวตนไงทั้งที่จริงๆอ่ะเท่าที่ศึกษาประวัติน่ะ มันก็ไม่ได้มีกษัตริย์ชื่อนี้ไง เออแล้วนิยายต้นฉบับอ่ะนิยายเรื่องนี้มันมาจากสมัยพ่อขุนรามแต่ว่าพอมาสมัยรัชกาลที่ หกอ่ะสมัยรัชกาลที่หกของกรุงอาณาจักรสุโขทัยอ่ะ ก็มีคนตั้งชื่อลูกอ่ะว่าล่วงเหมือนกันเพราะว่าคนเป็นแม่ชอบนิยายเรื่องนี้ทีเนี้ยพอลูกเนี่ยเกิดมาก็ให้ลูกคนนี้จะมีชื่อเล่นว่าพระล่วง คนเป็นแม่เป็นมนุษย์พ่อก็เป็นมนุษย์แต่ว่าลูกชายเนี่ยชื่อล่วงทีเนี้ยตอนที่ลูกชายเนี่ย คล้ายๆกับว่าเดินทางไปที่ทางใต้ทางอะไรแบบเนี้ยก็จะมีจารึกประวัติไงว่ากษัตริย์ชื่อกษัตริย์นามพระล่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัยเดินทาง ไปทางใต้ไปอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนอ่ะเชื่อไงว่ากษัตริย์คนนี้มีจริงแต่ถามเราเราว่าไม่มี คือเราค่อนข้างแน่ใจเลยว่าไม่มีเพราะว่าคือในนิยายมันโอเวอร์แต่ว่าในนิยายอ่ะมันโอเวอร์แต่มันโอเวอร์แบบสนุกมากอ่ะคือนิยายแม่งโอเวอร์ชิบหายเลยแต่แม่งสนุกชิบหายเลย มันก็เหมือนที่ทางอีสานน่ะจะมีรูปปั้นพญาคงขักอ่ะเขาเรียกอะไรนะ รูปปั้นพญาคางคกอ่ะรูปปั้นคางคกยักษ์อ่ะ ทางอีสานก็จะมีรูปปั้นพญาคันขากอ่ะเป็นรูปปั้นคางคกตัวเบ้อเร่อเลย ข้างในเนี่ยทำแบบเป็นรูปปั้นคางคกยักษ์ขนาดเท่าตึกอ่ะข้างในเนี่ยเข้าไปได้เลยเหมือนเป็นห้องโถงอ่ะ เขาทำเป็นแลนด์มาร์กไง ก็คือว่ารูปปั้นพญา เขาเรียกพญาคันขากเนี่ยพญาคันขากก็คือพญาคางคกก็คือว่ารูปปั้นพญาคางคกเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากอุทัยเทวีอุทัยเทวีสนุกนะ สนุก ก็คือว่าสิ่งที่ เราต้องคิดดูก่อนนะว่าสิ่งเนี้ยมันมีจริงไม่มีจริงคือว่า สิ่งที่คนน่ะเขาเชื่อว่ามันมีจริงอ่ะบางทีมันก็ไม่มีจริงสิ่งที่คนเชื่อว่า มันมี บางทีคือสิ่งที่คนเชื่อว่ามันมีจริงอ่ะบางทีมันก็ไม่มีจริงและสิ่งที่คนเชื่อว่ามันมีจริงอ่ะ บางทีมันก็มีจริง แล้วก็มีอีกหลายอย่างอ่ะที่ว่า มีตัวตนอยู่จริงมีตัวตนอยู่จริงแต่ว่ามนุษย์ไม่รู้ว่ามี บางเรื่องอ่ะ บางเรื่องอ่ะมีแต่มนุษย์ไม่รู้ว่ามี เหมือนผีอ่ะมีจริงแต่ว่าไม่ใช่ว่ามนุษย์จะรู้ หรืออาจจะเป็นลูกเทวดา มีแต่มนุษย์ไม่รู้ว่ามี นางไม้ลูกเทวดามีแต่ว่ามนุษย์ก็ไม่รู้ว่ามี อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าไม่ได้มีชื่อเสียง คือสิ่งที่นักเขียนเขียนเกี่ยวกับเรื่องพญานาคเนี่ยคือพญานาคบางท่านก็ไม่มีตัวตนหรอกแต่ว่า เป็นจินตนาการที่คนอ่านแล้วชอบ เป็นจินตนาการที่คนอ่านแล้วชอบเขาก็เลยเอามาทำเป็นรูปปั้นก็เท่านั้นเองมันก็ไม่ต่างจาก รูปปั้น <laughs> มันก็ไม่ต่างจากรูปปั้นนางยักษ์นางเงือกหรอกใครๆก็รู้ว่าไม่มีตัวตน หลวงปู่เข็มไม่มีตัวตนพระอภัยมณีไม่มีตัวตนนางเงือกนางเงือกเมียพระอภัยก็ไม่มีตัวตนนางผีเสื้อสมุทรก็ไม่มีตัวตน เข้าใจไหมว่าสิ่งที่คนเขาชอบอ่ะเขาก็เลยเอามาทำเป็นแลนด์มาร์ค สิ่งที่คนเขาชอบเขาก็เอามาทำเป็นแลนด์มาร์คแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้มีตัวตนไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ